มาเรื่องแล้วครับพี่ๆ เพื่อนบ้านเรากำลังจะล่มสลายเพราะผู้นำตัวเองเหรอ ล่าสุดฮุนเซนออกมาขู่ไทยสารพัด ทั้งปล่อยคลิปเสียง ทั้งท้าให้เราหยุดส่งน้ำมัน แต่หารู้ไหมว่าการกระทำแบบนี้กำลังจะขุดหลุมฝังประเทศตัวเอง ให้จมดินลึกลงไปอีกนะ เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมากางให้ดูครับว่า เบื้องหลังคำขู่ที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่ง แท้จริงแล้วกัมพูชากำลังอ่อนแอและโดดเดี่ยวในเวทีโลกขนาดไหน
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่หลายคนกำลังจับตามอง และอาจจะรู้สึกขวัญเสียกันอยู่ครับ พี่ๆหลายคนคงรู้สึกไม่สบายใจไปตามๆกันนะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุด โดยเฉพาะเรื่องคลิปเสียงสนทนาความยาว สิบเจ็ด นาที พี่ฮุนเซนเอาไปโพสต์ลง Facebook ของตัวเองเลย โอ้โห ในวงการทูตนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดมารยาทอย่างร้ายแรง และทำลายความไว้วางใจกันแบบไม่เหลือชิ้นดีเลยนะครับ สื่อต่างชาติอย่าง Associated Press หรือ Courthouse News Service ก็ลงข่าวกันครึกโครม บอกว่าการกระทำแบบนี้มันทำให้ไทยดูอ่อนแอ และสร้างความไม่พอใจไปทั่วทุกมุมโลก แล้วเขาก็ไม่หยุดแค่นั้นนะครับพี่ๆ เขาออกมาขู่ต่อเลยว่าจะเลิกซื้อน้ำมันจากไทย ท้าให้เราส่งแรงงานเขมรกลับประเทศให้หมด หลายคนได้ยินแบบนี้ก็ใจเสียสิครับ คิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเราพึ่งพาเขา หรือว่าเราจะเดือดร้อนจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงเขามองว่า มันเป็นความตั้งใจของฮุนเซนเลยนะครับ ที่จะสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายในประเทศไทย เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาในบ้านตัวเอง แล้วลากไทยเข้าไปสู่ความขัดแย้งในเวทีโลก ที่เขาคิดว่าตัวเองจะได้เปรียบ แต่พี่ๆครับ การขู่คนที่หยิบยื่นลมหายใจให้ตัวเองเนี่ย มันเป็นกลยุทธ์ของคนฉลาด หรือเป็นทางเลือกสุดท้ายของคนที่กำลังจะจนตรอกกันแน่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้เราจะมาดูที่ข้อมูลจริง ๆ ตัวเลขจริง ๆ นะครับ แล้วพี่ๆจะเห็นภาพชัดเลยว่าใครกันแน่ที่กำลังยืนอยู่บนปากเหว ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูเรื่องการค้าขายระหว่างเรากับเขาก่อนนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา มูลค่าการค้ารวมระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สามแสนกว่าล้านบาท ฟังดูเยอะนะครับ แต่พอเราเจาะลึกลงไปเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นหนังคนละม้วนเลย ข้อมูลล่าสุด ห้า เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า กัมพูชานำเข้าสินค้าจากไทยไปถึง หนึ่ง พันสี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ส่งออกมาให้ไทยแค่ สามร้อยเก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือเขาซื้อของเรามากกว่าที่เราซื้อของเขาเกือบ สี่ เท่า เราเกินดุลการค้าเขาเป็นแสนล้านบาทต่อปี แล้วเขาซื้ออะไรจากเรา สินค้าอันดับหนึ่งที่ไทยส่งออกไปกัมพูชาคืออะไรทราบไหมครับ คือน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ใช่ครับ น้ำมันที่ฮุนเซนขู่ว่าจะเลิกซื้อจากเรานั่นแหละ ปัจจุบันปตทของเรามีสถานีบริการน้ำมันในกัมพูชาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบหก แห่ง นอกจากนั้นก็ยังมีเครื่องดื่ม ชิ้นส่วนรถยนต์ เครื่องจักรต่างๆ คือสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นทั้งนั้นเลย การที่เขาขู่ว่าจะไม่ซื้อน้ำมันเรา ก็เหมือนกับขู่ว่าจะไม่หายใจนั่นแหละครับ <laughs> ทีนี้มาดูเรื่องแรงงานที่เขาเอามาขู่เราบ้าง พี่ๆทราบไหมครับว่ามีแรงงานกัมพูชาทำงานอยู่ในไทยประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านคน คนกลุ่มนี้คือเส้นเลือดใหญ่ที่ส่งเงินกลับไปหล่อเลี้ยงครอบครัวและเศรษฐกิจของกัมพูชาเลยนะครับ เพราะค่าแรงในไทยสูงกว่าที่กัมพูชาถึง สาม เท่า การที่ฮุนเซนท้าให้เราส่งแรงงานเขากลับประเทศ ก็เท่ากับว่าเขากำลังจะตัดเส้นเลือดใหญ่ของตัวเองทิ้ง ซึ่งจะสร้างวิกฤตเศรษฐกิจและสังคมในบ้านเขาอย่างมหาศาลเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไม่ใช่แค่พึ่งพาเราอย่างเดียว สภาพเศรษฐกิจของกัมพูชาเองตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงมาก ธนาคารโลกหรือ World Bank เพิ่งจะปรับลดคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของกัมพูชาในปี สองพันยี่สิบห้า ลง โดยให้เหตุผลว่ามีความเสี่ยงจากหนี้ภาคประชาชนที่สูงมาก และหนี้เสียในระบบธนาคารที่พุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ แถมยังมีหนี้สาธารณะอีกกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหนี้ต่างประเทศ โดยมีเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดคือประเทศจีน นี่คือสภาพเศรษฐกิจของประเทศที่ผู้นำกล้าออกมาท้าทายไทย น่าสลดใจไหมครับพี่ๆ นอกจากสภาพเศรษฐกิจที่ง่อนแง่นแล้ว ภาพลักษณ์ของผู้นำกัมพูชาในสายตาชาวโลกก็ย่ำแย่ไม่แพ้กันครับ การปล่อยคลิปเสียงที่ผมเล่าไปตอนต้น ถูกประณามจากสื่อทั่วโลกว่าเป็นการกระทำที่ละเมิดหลักการทูตและทำลายความไว้วางใจอย่างสิ้นเชิง กระทรวงการต่างประเทศของเราก็ยื่นหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการ แม้แต่ท่านนายกของเราเองก็ยังบอกเลยครับว่าไม่สามารถไว้วางใจฮุนเซนได้อีกต่อไป เพราะเขาห่วงแต่ความนิยมของตัวเอง โดยไม่สนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นี่ไม่ใช่การทูตที่ชาญฉลาดครับพี่ๆ นี่คือพฤติกรรมที่ทั่วโลกเขารับไม่ได้ แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะครับพี่ๆ ตลอดการครองอำนาจที่ยาวนานกว่า สาม ทศวรรษ ฮุนเซนถูกจับตาจากองค์กรสิทธิมนุษยชนระดับโลกมาโดยตลอด Human Rights Watch ออกรายงานระบุเลยนะครับว่า การปกครองของฮุนเซนนั้นเต็มไปด้วยความรุนแรงทางการเมือง การควบคุมกองกำลังความมั่นคง การเลือกตั้งที่ไม่โปร่งใส และการทุจริตคอร์รัปชันมหาศาล และบอกว่ากัมพูชาทุกวันนี้ไม่ต่างอะไรจากรัฐพรรคเดียวที่รัฐบาลคอยไล่ล่าปราบปรามผู้เห็นต่าง Amnesty International หรือ Amnesty ก็ชี้ให้เห็นถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งการบังคับไล่รีชาวบ้านที่นครวัด การจับกุมคุมขังนักกิจกรรมและผู้สื่อข่าวด้วยข้อหาที่กุขึ้นมา Freedom House องค์กรที่วัดระดับเสรีภาพทั่วโลก ก็จัดให้กัมพูชาอยู่ในสถานะไม่เสรี หรือ not free โดยบอกว่าบรรยากาศทางการเมืองนั้นเต็มไปด้วยการกดขี่ข่มเหงอย่างรุนแรง สื่อต่างประเทศถึงกับขนานนามเขาว่าเป็นแมคคีเวลแห่งลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกผู้นำที่เจ้าเล่ห์เพทุบาย ไม่เลือกวิธีการเพื่อที่จะได้มาซึ่งอำนาจ นี่คือภาพลักษณ์ของผู้นำกัมพูชาในสายตาชาวโลกนะครับ ไม่ใช่ผู้นำที่น่าเคารพ แต่เป็นผู้นำเผด็จการที่โดดเดี่ยว และพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะรักษาอำนาจของตัวเองให้คงอยู่ไว้ให้ได้ และเพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมผู้นำคนหนึ่งถึงได้มีแนวคิดแบบนี้ทำไมถึงมองประชาชนตัวเองเป็นเพียงเครื่องมือทางการเมือง เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดกำเนิดของเขาครับ พี่พี่ครับ มันเป็นความจริงที่น่าขนลุกว่า การเมืองของฮุนเซนเริ่มต้นจากการเป็นผู้บัญชาการระดับกลางของเขมรแดง ยุคเขมรแดงคือฝันร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของกัมพูชา เป็นยุคที่ประเทศถูกสาปอย่างแท้จริง เขมรแดงภายใต้การนำของพลพตต้องการสร้างสังคมใหม่จากปีศูนย์หรือ Year Zero พวกเขาอพยพคนจากในเมืองไปสู่ชนบท บังคับให้ทำงานเยี่ยงทาสในทุ่งนาที่เรียกว่าทุ่งสังหาร พวกเขามองว่าปัญญาชนเป็นศัตรู ใครมีการศึกษา ใครเป็นหมอ เป็นครู หรือแม้แต่แค่ใส่แว่นตาก็อาจถูกฆ่าได้ พวกเขาทำลายสถาบันครอบครัว แยกพ่อแม่ลูกออกจากกัน บอกให้เด็กๆ จงรักภักดีต่ออังกา หรือองค์กรปฏิวัติเท่านั้น ในช่วงเวลาไม่ถึง สี่ ปี มีชาวกัมพูชาล้มหายตายจากกันไปเกือบ สอง ล้านคน จากการอดอยาก การใช้แรงงานหนัก และการประหารชีวิต พวกเขาไม่ได้มองคนเป็นคน แต่มองเป็นเพียงทรัพยากรที่ใช้แล้วทิ้งได้ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับปัจจุบัน มันคือรากเหง้าทางความคิดครับพี่ๆ แนวคิดที่ผู้นำมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ประชาชนเป็นเพียงเบี้ยบนกระดานการเมือง มันไม่เคยจางหายไปไหนเลย การใช้ความรุนแรง ฮุนเซนก็ยังคงใช้การข่มขู่และควบคุมกองกำลังความมั่นคงเพื่อที่จะรักษาอำนาจเหมือนที่เขาเคยทำในอดีต เขาเคยขู่ว่าจะกำจัดคน หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คน เพื่อรักษาเสถียรภาพของชาติ การมองคนไม่เท่ากัน การบังคับไล่รีชาวบ้านหลายพันครอบครัวออกจากพื้นที่นครวัด เพื่อประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้อง หรือการคอร์รัปชันที่ทำให้ตัวเองและครอบครัวร่ำรวยมหาศาล มันสะท้อนให้เห็นว่าเขาไม่ได้เห็นหัวประชาชนเลย และที่สำคัญครับ ประชาชนคือตัวประกัน และที่ชัดที่สุดก็คือการขู่ว่าจะเรียกแรงงาน หนึ่งจุดสอง ล้านคนกลับประเทศ เขาพร้อมที่จะเอาชีวิตความเป็นอยู่ของคนหลายล้านคน มาเป็นตัวประกันในเกมการเมืองของเขาโดยไม่สนใจว่าคนเหล่านั้นจะเดือดร้อนแค่ไหน นี่คือมรดกทางความคิดที่น่าเศร้าใจจากยุคเขมรแดง ที่ยังคงหลอกหลอน และฉุดรั้งให้กัมพูชาไม่สามารถเจริญก้าวหน้าไปไหนได้สักที มันคือคำสาปของผู้นำที่ทำให้ประเทศที่ควรจะงดงามด้วยอารยธรรม ต้องจมอยู่กับความมืดมนมาหลายทศวรรษ สุดท้ายนี้พี่ๆคงเห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับว่า สิ่งที่ฮุนเซนทำไม่ใช่การแสดงความแข็งแกร่ง แต่คือตะโกนโหกเวกจากเรือที่กำลังจะจม ด้านเศรษฐกิจ กัมพูชาต้องพึ่งพาไทยแทบจะทุกด้าน ตั้งแต่น้ำมัน สินค้าอุปโภคบริโภค ไปจนถึงการจ้างงานคำขู่ของเขาจึงเป็นเหมือนการทำร้ายตัวเอง ด้านการเมืองระหว่างประเทศ เขาถูกมองว่าเป็นผู้นำเผด็จการที่ละเมิดสิทธิมนุษยชน และไร้มารยาททางการทูต เขาโดดเดี่ยวและไม่ได้รับความนับถือจากประชาคมโลก ด้านประวัติศาสตร์และแนวคิด ผู้นำของเขามีรากเหง้าจากระบอบที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ซึ่งหล่อหลอมให้เขามองประชาชนเป็นเพียงเครื่องมือในการรักษาอำนาจของตัวเอง เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าประเทศที่แข็งแกร่งไม่ได้วัดกันที่คำพูดโผงผางของผู้นำครับ แต่วัดกันที่เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ เกียรติภูมิในเวทีโลก และที่สำคัญที่สุดคือ การเห็นคุณค่าของประชาชนตัวเอง ซึ่งในทุกมิติที่ว่ามานี้ ประเทศไทยเรายืนอยู่ในจุดที่เหนือกว่าอย่างเทียบกันไม่ได้เลยครับ ขอให้พี่ๆทุกคนสบายใจได้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใดน้องสันติคนนี้ต้องขออภัยนะ พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่ อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at Kim Property Live วันนี้สันติมีโปรดีๆมาฝาก ใครสนใจสมัครสัมมนาแคปหน้าจอตอนนี้ แล้วบอกแอดมินว่าขอโปรสันติ มีส่วนลดให้พิเศษไปเลย สุดท้ายนี้ขอจากกันไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่า ก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ